สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปไปสองวัน <laughs> ติดงานขึ้นบ้านใหม่นะครับเนาะ ขึ้นบ้านใหม่ตัวเองแบบว่า โอ้โห เหนื่อยมากทุกท่าน ขึ้นบ้านใหม่นี่ <laughs> ผมจะบอกให้ว่าเหนื่อยจริงๆนะครับเนาะ ใครที่ยังไม่ได้แบบมีงานทำบุญอะไรนี่ก็โอ้โห แต่ทางบ้านผมนี่เหนื่อยสามวันติดเลยนะครับ โอ้โห <laughs> วันนี้ก็มาก็ไม่รู้จะถ่ายบอนสีอะไรให้ดูนะครับ ก็อัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับ บอนสีที่ผมมีก็ยังมีอยู่นะครับเนาะ ก็ยังไม่ได้แบ่งปันนะครับ เดี๋ยวจะไปนครนายกนะครับ เดี๋ยวจะไปนครนายกอีกไปรับพ่อนะครับ พอดีพ่อมีบ้านอยู่ที่นู่น แล้วก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับ ก็เลยต้องไปขนข้าวขนของเอาพ่อกลับมาอยู่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นบอนสีมหาสิทธิโชคนะครับเนี่ย มันก็คล้ายๆกับเพชรนคร เพชรพระนครกับทรัพย์พูนผลเนาะทุกท่านดู โอ้มหาสิทธิโชคด่างสวยนะครับ หน้าตาบอนใหม่ๆช่วงนี้ก็มันเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นมณีล้อมเพชรแยกหน่อไว้ณเมืองนนท์อันนี้ก็เปิดด่างมาสวยดีนะครับ ดูครับบอนสีเผือกๆอ่ะทุกท่าน <laughs> ที่ผมไม่อยากขายเห็นไหมมันช้ำน้ำนะครับเนาะนี่ครับก็เริ่มโตแล้วที่จริงมันก็ขายได้แล้วแหละนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ว่างอีกเหมือนเดิมนะครับ ดารานพรัตน์ก็มีพร้อมแล้วนะครับมณีมรกตก็มีบุตรสลินด้วยเห็นไหมเออบอนสีมันก็มีเยอะนะของผมอ่ะก็มีเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเปิดดูตู้นี้อีก ดูเออดูครับผมอือหือนี่บับเบิลบีนะครับบับเบิลบีอึ๊บโอ้บับเบิลบีก็ใบใหม่ก็ออกมาสวยเลยนะครับ ลูกไม้แล้วก็ราศีมีนเอออันนี้ราศีเมษ <laughs> แล้วก็ดูเนตรนารีก็ยังสวยเหมือนเดิม แล้วก็พวกดารานพรัตน์แผงนะครับ ดูครับ เนี่ยมันปล่อยได้แล้วนะเนี่ย ดูเออศิลานักปราชญ์ครับ ด่างสวยมากหลายต้นเลย คือถ้าขายวันนี้ก็ยังไม่มีเวลาแพ็คอีกนะครับ โอ้โห <laughs> ดูครับเนาะมันก็มีเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตู้อื่นกันบ้างนะครับ ก่อนจะไปเดี๋ยวแวะมานี่ก่อน นี่ อันนี้คือหลวงตาเมืองนะครับเนี่ย ดูครับทุกท่านด่างสวยๆเลยอยู่ในนี้นะครับ พร้อมขายแล้วล่ะ โอ้เดี๋ยวต้องไปนครนายกอีก สองสาม วันนะครับ <laughs> กว่าจะได้ขายนะครับเนาะ ท่านผู้ชมท่านไหน เอฟ ซี ท่านไหนรอบอนสีเบิดชัยเดี๋ยวรอไปก่อนนะครับ ขอเวลาอีกนิด <laughs> ช่วงนี้ยุ่งมากนะครับ แต่ผมก็ จะถ่ายคลิปแบบอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ โอ้ซับพูนผลต้นนี้สวยอะ ซับพูนผลต้นนี้สวยมาก นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันเลย เออ ต้นอื่นอะ <laughs> ตู้อื่นสิ แม่พูดผิดพูดถูก ไปดูตู้อื่นกันบ้างครับ นี่ครับดูทุกท่าน <laughs> ดงโวคาโน่ โอ้โห ด่างสวยๆ ออกมาหลายใบแล้วด้วยดู ดงโวคาโน่ของผม โอ้ต้นนี้ด่างสวยมาก นี่ครับเยอะมากครับโวคาโน่ ยังไม่ได้เอาลงกระถางอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวขอถอนหญ้าก่อน โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ สวยมาก สวยมาก ด่างสวยๆทั้งนั้นเลยครับโวคาโน่ เดี๋ยวผม จัดแจงอันนี้ก่อนนี่ เนี่ยครับ โอ้โห มีเยอะเลย พร้อมขายแล้วนะเนี่ย <laughs> แต่ยังไม่ได้ปล่อย เพราะว่าเดี๋ยวยังไม่ว่างนะครับ โอ้โห ดูดูดู แต่ละต้นก็ โอ้โห นี่ครับ บอนด่างก็มีด่างสวยๆเลย จัดเรียงไว้แบบนี้สวยเนาะ ทุกท่านดูสิ นี่ครับ เรียงเป็นหมวดเป็นหมู่เนี่ย สวยมาก โอ้ย ต้นนี้ก็ด่างสวย โวคาโน่ นี่ก็ด่างสวยสามใบแล้วล่ะ ดูอันนี้ครับ โอ้โห ใบเดียวเฟี้ยวสุดๆ <laughs> คัดมาไม้หัวพอดนะครับ อย่างดีเลย อย่างเดๆเลยนะครับเนี่ย สวยงาม แต่เสียดายเนาะ ยังไม่ได้ปล่อย โอ้ ดูเจ้าล้านช้างครับผม ออกมาด่างสวยเลย เจ้าล้านช้างมีสามต้น โอ้ เสียดายนะครับผมนะ อยากแบ่งปันบอนสีมากเลย <laughs> ทำไงได้เนาะ เราก็มีธุระนะครับช่วงนี้นะครับ นี่ครับ ตู้นี้ตู้โวคาโน่ เยอะเลยนะครับ เอาละครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีก็แค่นี้แหละนะครับ เดี๋ยวต้อง ทำภารกิจนะครับ <laughs> ยังไม่เสร็จนะ ต้องไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายที่เรา ที่เราเอ่อไป อ่า ไปเซ็นเข้ามา <laughs> ค่าใช้จ่าย ไปเซ็นเข้ามานะครับ โอ้ย มีแมลงด้วยครับ ทุกท่านตัวเนี้ยอันตรายเลยนะเนี่ย ต้องรีบเอาออก ต้องรีบเอาออกนะครับ ตัวนี้ตัวดีเลยนะเนี่ยเนี่ย โอ้ มันชอบไปกัดกินรากนะครับเนี่ย ไอตัวเนี้ย เนี่ย ตัวดีเลยนะเนี่ย เนี่ยเราใส่สตาร์เกิลจีอ่ะมันจะออกมานะครับ มันจะโผล่ออกมา เนี่ยครับเนาะสตาร์เกิลจีดีแบบนี้มันจะไล่แมลงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายที่ร้านค้าอีก เพราะว่าไปแปะเข้ามา <laughs> ไปเซ็นเข้ามานะครับเนาะ ไปเซ็นอันเนี้ย เซ็นเบียร์เซ็นอะไรมานะครับ ต้องไปเคลียร์ทีหลัง เอาละครับวันนี้ <laughs> ลากันไปก่อนเนาะ ใครที่อยากได้บอนสีก็รอกันอีกนิดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการแบ่งปันให้แน่นอนนะครับเนาะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วครับวันนี้ลากันไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ